สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริง แต่ถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับมี นะครับมากมายนะครับ ผู้คนนำไปใช้นะครับในหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ เอาไป ติดร้านติด ออฟฟิศนะครับ อย่างออฟฟิศเนี่ยนะครับ สถานที่ตั้งเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ เราไม่รู้นะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ บางทีนะครับเปิดร้านอย่างที่ลูกค้าเล่าให้ฟัง บางทีนี่เราเปิด คิดว่าทำเลดีของที่ขายนี่ก็เป็นของดีแล้วนะครับ <coughs> แต่ทีนี้นี่ถ้าเกิดมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่มารบกวนนี่มันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ซึ่งเรามองไม่เห็นเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้า บูชามีดหมอแล้วนะครับ ป้องกันสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เมื่อสิ่งไม่ดีนะครับไม่มารบกวนนะครับสิ่งดีๆก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ร้านค้าก็ต้องขายของดีนะครับ หรือนักผจญภัยก็ชอบกางเต็นท์นอนแบบนี้นี่เขาก็จะมีติดตัวไปนะครับ เพราะว่ากางเต็นท์นอนนี่ก็ต้องนั่นเลยนะครับ ในป่า หรือเป็นอย่าง เช่นก็ที่ดังๆก็เป็นเขาใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ สถานที่ใดๆนะครับที่เรา นะครับไม่คุ้นนะครับแล้วไปในต่างถิ่นต่างที่นี้นะครับ ย่อมจะมีอะไรแบบนี้เสมอนะครับ อันนี้เป็นเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ นะครับ ใครที่เชื่อก็คือเชื่อนะครับ ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ได้สอนให้ใครมางมงายนะครับ แต่ลูกค้าที่ทักเข้ามา เก็บสะสมของนี่ก็จะเป็น ลูกค้าที่มีประสบการณ์ในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ ชอบสะสมแล้วก็บูชานะครับ ส่วนใหญ่ที่สะสมนี่ไม่ใช่สะสมเพราะแฟชั่นนะครับ แต่เป็นสะสมเพราะว่าสามารถพึ่งพาพุทธคุณได้นั่นเองนะครับ ในยามที่เราต้องการ นะครับ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ในชีวิตเวลาเจอปัญหานี่ก็จะหาที่พึ่งนะครับแล้วผู้ที่นำมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ไปบูชานะครับก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับในชีวิตนะครับซึ่งผมเองนี่น่าจะเป็นคนที่นะครับได้รับฟังเรื่องราวประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า ลูกค้าเยอะนะครับแล้วก็เขานำไปใช้แล้วเขาก็จะโทรมาคุยกับผมนะครับ ก็จำไม่หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับ ครับผมสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆได้ทั้งวันนะครับอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook Fanpage นะครับซึ่ง Facebook Fanpage นะครับก็จะมีคนติดตามเยอะนะครับแต่ช่วงนี้ก็อย่างที่คลิปเก่าๆที่พูดไปนะครับก็คือนะครับมีมือดีนะครับไปกดรายงานนะครับทำให้ Facebook Fanpage เนี่ยนะครับถูกบล็อกนะครับก็คือ ไม่สามารถเข้าชมได้นะครับซึ่งนะครับวันที่สิบสามนี้นะครับ ทาง Facebook โทรมาแล้วก็จะนัดเคลียร์นะครับว่า นะครับมันเป็นยังไงนะครับซึ่ง ที่เขากดรายงานเนี่ยมันไม่มันไม่เป็นความจริงนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนี่นะครับมีเคลียร์กันแน่นอนนะครับใครที่เป็นคนไปกดนี่นะครับ วันนั้นนี่ที่เขากดนี่ก็คือมันมีอยู่ ห้าหก โพสต์นะครับหรือมากกว่านะครับแต่มันขึ้นโชว์แค่นั้นนะครับคือเขากดรัวๆเลยนะครับแล้วก็กดรายงานนะครับคือคือนี่เจตนาก็คือ จงใจแกล้งกันเลยนะครับนะครับก็คือทำให้ผมเสียหายนะครับดังนั้นนี่วันที่สิบสามนี่ผมจะ เก็บหลักฐานทุกอย่างนะครับว่าใครเป็นคนทำนะครับแล้วก็ต้องได้คุยกันหน่อย นะครับแต่ก็จะไม่ติดใจเอาความนะครับแต่ก็ขอร้องว่าอย่า ไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับเพื่อนๆนะครับหากินไปเลยนะครับคุณ ไม่ต้องมาอิจฉาริษยาใครนะครับของอย่างนี้อยู่ที่นะครับดวงนะครับอยู่ที่การทำความดีนะครับถ้าเราทำความดีนะครับ คิดดีทำดีนะครับ ผลบุญก็จะทำให้นะครับ เสริมดวงของเรานะครับให้ทำให้เรานะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับผมเองผมมีงานประจำอยู่นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ มีอะไรดลใจให้ผมมาสายนี้แล้วผมก็มาถึงจุดนี้ได้นี่นะครับชีวิตผมเปลี่ยนนะครับผมไม่ได้ต้องพูดอะไรมากนะเอาเป็นว่าชีวิตผมเปลี่ยนก็แล้วกันนะครับผมพูดแล้วผมก็ขนลุกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้รับประสบการณ์ดีๆแบบผม นะครับคิดดีทำดีไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า เพจหายแต่ยอดขายผมไม่เคยลดนะครับ ยอดขายผมไม่เคยลดเลยผมส่งของทุกวัน นะครับเพราะว่าลูกค้าในไลน์ผมนี่ก่อนผมจะเปิดเพจนี่ ผมมีลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นนี่ไม่กระทบอะไรเลยนะครับเพจเนี่ย ผมทำมา เพื่อ ให้เพื่อนได้ศึกษา ร่วมกันเท่านั้นนะครับหลายๆท่านก็ติดใจนะครับเข้าไปศึกษานะครับหลายๆอย่างที่ผมลงไว้นะครับ เป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อซะส่วนใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเกิดทักมาทำการซื้อขายก็ได้นะครับยอดขายก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับแต่ก็ ช่วงนี้นะครับโควิดรอบนี้ถือว่าหนัก นะครับกระทบทุกอย่างครับแต่ผมก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ นะครับ ดังนั้นนี่นะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เสียแรงเปล่านะครับถ้าคิดแบบนี้นะครับผมอยากให้คุณกลับไปคิดให้ดีๆนะครับคิดดีทำดีเดี๋ยวคุณก็จะเริญรุ่งเรืองเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เราเป็นชาวพุทธนะครับ อะไรที่มันผ่านไปก็ให้มันผ่านไปนะครับ เดี๋ยวหลังวันที่สิบสามนี้น่าจะได้เพจกลับมานะครับใครที่ทักมาบอกว่าคิดถึงนะครับหรือว่านะครับมีความสุขในการเยี่ยมชมเพจของผมนี่ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็ ผ่านโควิดไป ให้ได้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็จะเป็น Facebook นะครับแต่ไม่ใช่ Facebook Page นะครับตอนนี้ก็ ทำขึ้นมานะครับต่อให้มีเพจเราก็จะทำขึ้นมานะครับเพราะว่าเราจะ พยายามมีให้หลายช่องทางที่สุดนะครับเพื่อจะรองรับ นะครับลูกค้านั่นเองนะครับก็ลองเข้าไปแอดเป็นเพื่อนดูนะครับนี่เพิ่งเปิดนะครับก็มีลูกค้าเข้าไป หน้าเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับสไตล์เดียวกันนะครับก็จะมีเผยแพร่บารมีแล้วก็ลง วัตถุมงคลให้เช่นกันนะครับนะครับเดี๋ยวลูกค้าในไลน์เนี่ยผมจะโพสต์ในไทม์ไลน์นะครับหรือไม่ก็ถ้าทักมาเนี่ยผมจะส่งลิงก์ให้นะครับก็แอดไปนะครับ ทำการซื้อขายได้ปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฉลองหอระฆังนะครับสาริกานะครับเพิ่ง ได้มาโอ้โหนะครับวันนี้ก็ขายออกไปได้หลายเล่มมากนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ นะครับพระปิดตาก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับหรือสีสี สีพึ่งนะครับ นะครับ สาริกา ฉลองหอระฆังนี่สวยงามมากนะครับปลุกเสกเจ็ดวาระนะครับเท่ากันกับเก้านิ้วเลยนะครับซึ่งเก้านิ้วยังมาไม่ถึงนะครับ คือหลายๆท่านนะครับ เช่าของผมนี่บางท่านโอนมา สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับแต่ฝากของไว้ก่อนยังไม่ต้องส่งนี่แหละครับ ก็คือความไว้ใจนะครับ หลายๆท่านนะครับแล้วมีบางท่านนะครับ เช่าหากันไปเป็นทะลุเจ็ดหลักแล้วนะครับนี่แหละครับผมไม่เคยไปฉ้อโกงใครอยู่แล้วนะครับผมไม่เคยกลัวนะครับคนจะกล่าวหายังไง นะครับ หลายๆท่านก็จองไว้โอนเงินมานะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นมีด ปีหกสี่นะครับห้านิ้วนะครับก็จะมีลายนะครับ น่องสิงนะครับจากนารายณ์นะครับเสมาเต็มใบเสมาครึ่งใบนะครับหรือจะเป็นเจ็ดนิ้วก็ยังพอมีนะครับ อ่าก็จะเป็นเสมาเต็มใบกับ อ่ากงจักรนารายณ์ก็ยังเหลือนะครับส่วนฉลองหอระฆังเจ็ดนิ้วก็ ยังมีแบ่งปันอีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับหรือจะไปที่ เฟซบุ๊กเมื่อกี้นี่ก็ได้นะครับ อีกรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือมีด มีดเหล็กน้ำพีร้อยปีนะครับซึ่งผู้สร้างเนี่ยนะครับเป็นผู้สร้างเป็นคนเดียวกันกับที่สร้างแปดรอบจนโด่งดังนะครับ ก็คือคุณเก่งพึ่งดินนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ นะครับ ใบจองนี่ บวกกันไป สองสาม เท่าตัวแล้วนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไปดูได้เลยนะครับ มีหลายๆท่านก็ทักผมมาว่ามียอดไหมนะครับจริงๆแล้วผมก็ มียอดอยู่นิดหน่อยนะครับก็พอจะแบ่งปันได้นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะ ลงโพสต์ในไทม์ไลน์แล้วก็ใน Facebook นะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูนะครับหรือจะทักถามผมก็ได้นะครับแต่ผมลงข้อมูลให้นะครับก็คือมีดรุ่นนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับนี่เลยนะครับ ด้ามเนี่ยจะเป็นโลหะหล่อนะครับซึ่งเป็นมวลสารเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กยอดเจดีย์นะครับนวะเต็มสูตรนะครับใบก็จะเป็นเหล็กน้ำพีด้าม นะครับเป็นด้ามหล่อแบบนี้นะครับด้ามหล่อแบบนี้นะครับ นะครับงานนี่สวยงามมากเลยนะครับงานตัวอย่างออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ เอามาประกอบกันแบบนี้นะครับเป็นหล่อเป็นชิ้นแล้วมาประกบกันแบบนี้เลยนะครับนี่คือด้ามนะครับ นะครับสวยงามจริงๆนะครับงานจริงนี่คุณเก่งนี่สร้างมีดแปดรอบแล้วก็หอฉันนะครับจนโด่งดังนะครับท่านนี้นี่เป็นลูกศิษย์สายตรงนะครับแล้วก็ โปร่งใสนะครับเป็นคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ดังนั้นมีดที่ พี่พี่เก่งทำเนี่ย ทุกคนจะเข้าไปเล่นแน่นอนนะครับนี่คือด้ามเงินนะครับหล่อเงินนะครับสวยงามมากนะครับนี่คือเป็นงานตัวอย่างนะครับ นะครับพี่เก่งทำอะไรนี่คนก็จะตามเหรียญหอฉันไปเท่าไหร่แล้วนะครับมีดหอฉันไปเท่าไหร่แล้วนะครับแปดรอบนะครับตอนนี้นี่ก็คือมีดร้อยปีหรือใน กลุ่มเพื่อนๆเขาเรียกว่ามีดแปดรอบภาคสองนั่นเองนะครับหรือแปดรอบสอง นะครับแต่ก็คือฉลองร้อยปีนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับงานแบบนี้เลยนะครับเป็นงานหล่อแล้วมาประกบนะครับ ซึ่งถือว่าแปลกใหม่นะครับไม่เคยไม่เคยเจอนะครับและมวลสารพี่เก่งนี่เป็นคนที่เก็บพระพุทธรูปเก่าอะไรแบบนี้นะครับเอาเข้ามา รวมเป็นมวลสารเยอะนะครับอย่างเหล็กยอดเจดีย์นะครับก็จะมีนะครับปกเนื้อนวะเต็มสูตรนี่อันนี้คือที่คือเนื้อเงินนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้เลยครับฝักไม้พยุงแหมเงินนะครับไม่แน่ใจนะครับแหมนี่ไม่แน่ใจนะครับ อ่าแต่ว่าเป็นฝักไม้พยุงแน่นอนนะครับ แต่ดูจากรูปน่าจะเป็นไม่เงินก็สามกษัตริย์นะครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง นะครับรายละเอียดผมยังตามอยู่นะครับนี่คือมีตัวอย่างนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะนะครับเขาเก็บยอดกันแล้วนะครับถ้าใครใครที่สนใจก็ นะครับเดี๋ยวผมจะ แต่ราคานะครับไม่ต้องถามหาราคาจองแล้วนะครับไม่มีครับผมก็ได้ราคาบวกมานะครับน้องมันแบ่งให้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่หัวศูนย์นะครับอันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่หัวศูนย์นะครับผมก็ไปได้มาราคาบวกมานะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ราคาก็ไปไกลแล้วนะครับ แต่ ถ้าของออกจะแรงกว่านี้อีกนะครับตอนนี้ก็ยังพอจับต้องได้นะครับเดี๋ยวใครที่สนใจก็นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีน่าจะ ทักเข้ามาอยู่ สามสี่ รายนะครับถามว่ามีไหมนะครับก็คือมีนะครับ มีแน่นอนนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับมีดฉลองหอระฆังนะครับสาริกานี่นะครับยังพอมีแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ปิดไปหลายเล่มนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า นิ้วนะครับ เลขเรียงนะครับหนึ่ง สอง สามกับสาม สอง หนึ่งก็ยังเหลือนะครับพยานเอกฐานนี่ วันนี้ก็ปิดไปนะครับตอนนี้ที่ผมนะครับหมดแล้วนะครับมีสั่งให้จัดหาก็หาได้แล้วนะครับพี่ที่สั่งให้จัดหา สองจุดห้า ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณผมหาได้แล้วนะครับเดี๋ยวของมาถึงนี่ผมจะทักหานะครับพี่ท่านนี้ก็นะครับพร้อมโอนนะครับเครดิตดีมากนะครับสั่งอะไรมานี่โอนทันทีนะครับอันนี้ก็โอนโอนจองไว้ก่อนของยังไม่มาเลยนะครับไว้ใจกันนะครับ ใครที่ซื้อขายกับผมจริงๆเนี่ยจะรู้นะครับ จะรู้เลยว่าผมเป็นคนแบบไหนนะครับอะไรมีติดไม้ติดมือแถมไปให้ตลอดนะครับแถมจนไม่มีอะไรจะแถมนะครับบางทีนี่ผมซื้อ ผมเห็นอะไรที่ ไม่แพงนี่ผมเช่ามาทีละห้าพันเป็นหมื่นก็มีเพื่อจะเอามา แจกนะครับ อย่างจีวรเนี่ยผมเช่ามาเท่าไหร่มาแจกนะครับก็คืออยากให้ลูกค้า นะครับได้ วัตถุมงคลไปจริงๆนะครับไปใช้จริงๆนะครับเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อด้วยนะครับ บางท่านนี่ ของยังมาไม่ถึงโอนเงินนะครับบางท่านโอนเงินมาแล้ว สามหมื่น สี่หมื่น บอกฝากไว้ก่อนบางท่านโอนครบแล้วนะครับบอกฝากไว้ก่อนก็ได้นะครับผมมีที่นี่นะครับ กล่องนี้ก็คือจองทั้งนั้นนะครับนี่ นะครับรอส่งนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับใครที่ ซื้อขายกับผมนะครับใบส่งของนี่ เต็มกล่องนะครับ นะครับ เดือนหนึ่งก็หลายรายการเลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้ใจนะครับส่วนคนที่นะครับคิดไม่ดีก็ขอให้เปลี่ยนใจนะครับ ก็ยังให้โอกาสเสมอนะครับ ไม่คิดจะเอาความอะไรนะครับ ขอแค่คำขอโทษเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ กับด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม